เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงที่สองแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็จะได้เป็นอีกหนึ่งวิทยาทานสำหรับคนที่มีความต้องการอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องสามารถมาปรับอาชีพของตัวเองยึดอาชีพนี้ได้ด้วยนะคะ
ครับผม อืม ใช่ ครับ ใช่ มาปรับอาชีพของตัวเองได้อาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะนานนานวันเข้ามันอาจจะเป็นอาชีพ
อ่า ใช่ค่ะ
ชีพหลักก็ได้
อาชีพหลักของเราก็ได้
ใช่นะครับ
นะคะอ่าอาจารย์พร้อมไหมคะ
อ่ะฝากนิดนึง
ค่ะ
Facebook โดนบล็อกนะของผมเนี่ยมันบางอย่าง <laughs> โดนบล็อกสองอันเลย
<laughs> ไปทำอีท่าไหนเนี่ย
ไม่รู้อยู่ๆมันมีรูปเมสเราก็กดเข้าไปดูทำอะไรผิดกฎวะไม่ได้โพสอะไรเลยอยู่ๆเหมือนจะมีคนแท็กมาแล้วมันมีรูปเมสซี่หรืออะไรเนี่ยผมก็เขาผิดกฎประเทศนี้อย่างร้ายแรงผมก็บอก
อ๋อ อ้าว
มึงบ้าไปแล้ว <laughs> กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเออ
<laughs> ก็อย่างนี้ไง อาจจะไปคอมเมนต์
ผมก็เลยเบื่อ
all หรือเปล่า at all อะไรอย่างนี้หรือเปล่าบางทีคนเขาอาจจะรายงานนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนหลังก็เลยหนีไปเล่น
มันจะมีแบบนั้นอะ
TikTok แม่งเลย Facebook ก็เลยปล่อยแม่งเฉย
เดี๋ยว TikTok ก็บล็อกง่ายอาจารย์
ไม่ก็น้อยครั้งนะ
<laughs> เออ
ที่เราจะผิดกฎชุมชนเขาอ่ะ
ค่ะอ่ะ
ไปดูกันนะครับเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ
ค่ะ
นะอาจารย์นำนะครับท่านเป็นพระที่เก่งในด้านวิทยาคมนะครับท่านอยู่สายเขาอ้ออยู่จังหวัดพัทลุงเนี่ยท่านเก่งนะครับเก่งตั้งแต่เด็กๆเลยเนื่องจากว่า
ค่ะ อืมนี่ใช่ไหมอาจารย์
บิดาของท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งทางไสยศาสตร์เขาเรียกว่าคฤหัสถ์อะนะเก่งทางไสยศาสตร์ดังนั้นอาจารย์นำเนี่ยจึงได้มีโอกาสร่ำเรียน
อืม
วิทยาคมแล้วก็ไสยศาสตร์ไสยเวทต่างๆเนี่ย
ค่ะ
กับบิดาตั้งแต่วัยเยาว์นะครับมีความรู้นะครับ
อืม
อาจารย์ท่านเกิดเมื่อเดือนสิงหาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับที่บ้านดอนนูด อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับดอนนูดตำบลปันแต่
ค่ะ
นะมีเขตอาณามีอาณาเขตติดต่อกับสามตำบลนะครับคือตำบลควนขนุนตำบลปันแต่แล้วก็ตำบลมะกอกเหนือนะครับอันนี้เป็นภาพในอดีตดูเอานะครับ อาจารย์เนี่ยบวชเมื่ออายุยี่สิบนะครับโดยมี พระครูอินทโมลีวัดปรางหมู่นอกเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับและมีพระครูดิษฐ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์
อืม
อยู่ศึกษาวิชาทางธรรมและทางวิทยาคมนะครับฝึกฝนวิปัสสนากับพระครูสิทธิยาภิรัตน์
อืม
ในระหว่างนั้น อุปสมบทได้หกพรรษาจึงลาสิกขานะครับ พระครูสิทธิยา ภิวัฒน์เนี่ยนั่นก็คืออาจารย์ทองเท่า
ค่ะ
นะอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อนะครับรูปนี้เก่งนะครับเก่งมากๆอาจารย์นำเนี่ยก็เก่งนะครับ เสมอไหนเสมอกันเลยนะครับหลังจากบวชได้ประมาณหกพรรษาจึงลา สิกขานะครับหลวงพ่อลาสิกขามาสมรสกับคุณยายพุ่มนะครับมีบุตรด้วยกันสี่คนจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช
อ่า ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหก เนี่ย อาจารย์นำเนี่ยได้ป่วยป่วยหนักจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยท่านก็ได้นิมิตฝัน
อืม
อาจารย์ทองเท่ามาเข้าฝันบอกว่า ถ้าไม่บวชอีกรอบ ต้องมีอันเป็นไป
อืม
นะ อาจารย์นะก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าถ้าหายจะกลับไปบวชอีกรอบหนึ่ง
อืม
อืมแล้วอาจารย์ก็หายจริงๆนะแล้วก็กลับไปบวชอีกครั้งหนึ่งเมื่อพุทธศักราช
แล้ว ยังไงต่อ อา
สองพันห้าร้อยหก นะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยบวชจนกระทั่งมรณภาพเลยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับสิริอายุได้
อืม
แปดสิบห้า ปีนะครับต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับ
ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็นเหรียญยอดนิยมนี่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 นะภาพในอดีตใช่
อ๋อ นี่เลยรูปนี้โอ้
นะครับไม่ธรรมดานะครับองค์นี้เก่งจริง
อืม
นะเก่งจริงนะครับในสมัยในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ในหลวงรเก้าเนี่ยถ้าองค์ไหนรูปไหนไม่เก่งจริง ท่าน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 จะไม่ไปกราบ นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ มามาดูเหรียญกันเลยอันนี้คือภาพพิธีพระราชทานเพลิงนะครับนี่เสด็จมาเองเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ รูปไข่หูในตัว คุณลักษณะเนี่ยก็คือเป็นรูปหลวงพ่อห่มคลุมนะครับครึ่งองค์นะครึ่งองค์นะครับ
ค่ะ
ด้านล่างนะครับก็จะมีดอกจันแล้วก็จะมีคำภาษาไทยบอกว่าพระอาจารย์นำ
ค่ะ
ดอนแก้วจันทร์นะครับ วัดดอนศาลานะจังหวัดพัทลุงนะครับอายุเหรียญรุ่นนี้เนี่ยอายุ แปดสิบห้า ปีนะครับพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
อย่างก็ มีพวกยันนะตัวเทาะอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อา
นะแล้วก็เป็นอักขระขอม นะครับ วิธีการสังเกต จำใบหน้าให้ก่อนจำใบหน้าแม่นๆก่อนต้องเป็นหน้านี้เลย
ค่ะ
นะครับดูความคมชัดนะครับเหรียญรุ่นนี้คมมาก นะครับแกะบล็อกได้แบบเหมือนรูปถ่ายเมื่อกี้เลย
อ๋อเนี่ยเหรอคะอาจารย์
นะครับ รูปถ่ายที่ปิดทองเมื่อกี้อาจจะมีรูปรูปถ่ายเก่าอยู่รูปหนึ่ง เหมือนมากนะครับรูปนั้นเป็นต้นฉบับนะครับดวงตาสองข้างนะครับ <coughs> ซ้ายกับขวากลม เห็นไหมครับกลมเป็นเม็ดเลยอันนี้ใช้ตัวตอกนะครับกลมเสมอกันเพียงแต่ว่าสูงต่ำจะไม่เท่ากันนะครับเสร็จแล้วจะมี
อืม ค่ะ
เนื้อเกินสองฝั่งเห็นไหมครับ นี่จะมีเนื้อเกินสองฝั่งนะบริเวณนี้ก็จะมีขีดนะครับก็จะมีขีดหนึ่งขีด นะสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆบริเวณเปลือกตาล่างซ้ายมือเรานะครับเปลือกตาล่างซ้ายมือเราเนี่ยไหม
อืม
เส้นเปลือกตาเนี่ย <coughs> จะขาดจากกัน ขาดจากกันเสร็จแล้วเนี่ยจะมีอยู่เส้นหนึ่ง ย้อยลงมานะครับมองดูคล้ายๆน้ำตาไหลเห็นป่ะ
อืม
นะจะมีเส้นนูนอยู่เส้นหนึ่งนะครับนะวิ่งพาดผ่านมา
ค่ะ
เสร็จแล้วบริเวณเบ้าตาขอบตานะครับก็จะมีความคมชัดและจะมีเส้นนูนนะครับวิ่งมาจากบริเวณนี้ มันจะหลดบริเวณนี้นะครับมันสิ้นสุดบริเวณนี้หนึ่งเส้น นะครับ คมนะครับคมมากๆนะเม็ดไฝ นะไฝนะครับเป็นเม็ดใหญ่นะครับเส้นรอยเหี่ยวย่นบนหน้าผากนะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับแต่ละเส้นแต่ละเส้น ระหว่างร่องหน้าผากนะครับบริเวณด้านบนก็จะมีเสี้ยนแนวตั้งวิ่งไปนะครับส่วนด้านด้านชั้นที่สองก็จะมีเสี้ยน
ค่ะ
ในร่องกลางเป็นแนวขวาง นะครับเป็นแนวขวาง เส้นเกษานะครับคม คมทุกเส้นเลย นี่เห็นไหมครับดูความคมชัดนะ คมนะครับคมทุกเส้นเลย เสร็จแล้วนะครับบริเวณขวามือนะครับเหนือศีรษะด้านขวามือบริเวณนี้นะครับ อ่ะดูดิรูปต้นฉบับ
อืม
เหมือนไหม
เหมือนเป๊ะเลย
ต้องบอกว่าช่างเนี่ยโคตรเก่งเก่งมากๆนะครับ
เก่งเนาะ
เนี่ย โอ้ก๊อปปี้มาได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ธรรมดานะครับนะเสร็จแล้วบริเวณเหนือศีรษะนะครับบริเวณใกล้ๆกับนี่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวาก็จะมี
ค่ะ
เส้นแตกนะครับบริเวณเหนือศีรษะเนี่ยเห็นไหม สองสามเส้น แต่เป็นเส้นแตกคมๆนะครับเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
อ่าจะมีเส้นแตกแบบนี้อยู่บริเวณขวามือนะครับเยื้องๆมาทางขวานิดหนึ่งนะ คำว่าลาแตกนะครับลาแตกมาจากไหน <coughs> เพื่อนๆเห็นสระอาไหมครับ นะคำว่าลาแตกนะครับจะมีเส้นแตกวิ่งมาจากบริเวณนี้คำว่าพัทลุงวิ่งมาฟึบแล้วสระอาเนี่ยนะครับตรงปลายยอดเนี่ยที่วิ่งมาจากรอเรือเนี่ยเห็นไหม
อืม
จะมีเส้นแตกวิ่งมา
อืม
อ่านี่คือลาแตกนะครับเนี่ย คือบล็อกลาแตก แค่นี้เองนะครับหูเหรียญนะครับหูเหรียญก็จะอูมเป็นรูปโดนัทแต่จะมีความพิเศษจะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินบริเวณนี้ในร่อง อ่ามีเส้นเชื่อมนะครับเป็นเส้นคมๆเนี่ยเส้นขนแมวเชื่อมระหว่างหูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับเนี่ยเวลาเราใช้กล้องส่องพระส่องลงไปบริเวณนี้เลยปลายไม้จิ้มฟันปึ๊บ
ค่ะ
จะมีหนึ่งเงี้ยงนะมีหนึ่งเส้นนะครับทิ่มขึ้นไป สันขอบนะครับสันขอบ ไม่เรียบเห็นไหม ก็จะปรากฏลายเส้นนะครับลายเส้นแล้วก็จะมีล้นหน้าล้นหลังเลยเหรียญอาจารย์นำเนี่ยมีมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีรอยล้นเล็กๆบริเวณด้านหน้านะครับรอยปลิ้นเล็กน้อย
อืม ค่ะ
นะขอบด้านบนนะครับขอบด้านบนบริเวณนี้ นะบริเวณนี้จะปรากฏเส้นซ้อนนะครับนะบริเวณนี้จะมีกากคมๆอยู่หนึ่งกาก เนี่ยแล้วก็จะปรากฏเส้นซ้อน เลาะวงในมา
อืม
เนี่ยเลาะวงในมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกซ้อน มาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือไล่ดูเลยคำว่าพระอาจารย์นำนะครับตัวหนังสือเนี่ยแกะมือ นะแกะมือนะครับเห็นไหมครับ ดูความคมชัด คมทุกตัวอักษรแล้วบริเวณปลายนะครับบริเวณปลายอย่างพวกรอเรือพวกสระอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วจะมีหนามแหลมโผล่ออกมา
ค่ะ
นะครับบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมี นะครับ บริเวณตัวอักษรตรงปลายตรงยอดอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ส่วนตำหนิในพิมพ์นะครับอย่างพอพานอย่างนี้เพื่อนๆต้องจดจำไว้ พอพานก็จะมีสองขีดอยู่ข้างหน้าเป็นเส้นแตกคมๆเลยนะครับ นี่พอพานเนี่ยสระอะเนี่ยเห็นไหมสองอันเลยก็จะมี เส้นแตก
ค่ะ
นะเป็นติ่งแหลมยื่นออกมานะครับจอจานนะครับจอจานก็จะมีเส้นแตกนะครับวิ่งเข้าหาขอบเหรียญเลย วิ่งจากบริเวณนี้สองเส้นเป็นเส้นโค้งนะครับรอเรือรอเรือก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับวิ่งเข้ามาปึ๊บ <coughs> คำว่าแก้วจันทร์นะครับแก้วจันทร์ก็จะมีเส้นแตกนะเส้นแตกจะมีตั้งแต่สระเอบริเวณนี้เลย นะครับวิ่งพาดมาทะลุมาในกอไก่นะครับทะลุเยื้องลงมาจนถึงวอแหวน มา
อืม
สังเกตดูปลายยอดนะครับสระแอก็เหมือนกันเนี่ย ก็จะมี หนามแหลมโผล่มานะครับเป็นติ่งแหลมโผล่มาอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของตัวอักษร
ค่ะ
นะครับเป็นเอกลักษณ์เนี่ยวอแหวนนะครับมีเส้นแตกวิ่งเข้าหาขอบเหรียญ
ค่ะ
เห็นไหมครับวอแหวนรอเรือเนี่ยเส้นนี้วิ่งโค้งมาเส้นนี้วิ่งทิ่มตรงขึ้นไป ดูความคมชัดนะครับทีละตัวอ่า เหรียญรุ่นนี้ตีได้คมนะครับตีได้คมและตีได้แรงนะครับตีค่อนข้างแรงนิดหนึ่งจีวรนะครับพวกสังกตินะครับจีวรที่ห่มคลุมก็จะไม่ไม่เรียบเห็นไหม ช่างก็จะลงแสงลงเงานะครับลงเงาให้แสงให้เงา นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จีวรเนี่ยคมมากนะคมมากนะครับแล้วก็ลึกมาก ต้องบอกว่าโคตรคมเลยนะครับนะแล้วก็โคตรลึกเลย
อืม
จังหวะนูนสูงอย่างเงี้ยนะครับบริเวณเลขห้านะครับบริเวณเลขห้าเลขสองก็จะมีเส้นแตกนะครับเส้น เลขสองเนี่ยจะมีเส้นแตกทิ่มมาหาเลขห้านะครับส่วนข้างหน้าด้านล่างเลขห้าก็จะมีเส้นแตก นะครับจะมีเส้นแตกเล็กๆบางๆคมๆ นะครับเหรียญรุ่นนี้ตำหนิเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะมีประกายเสี้ยนเห็นไหมคุณน้อยเห็นไหมครับจะมีประกายเสี้ยนเนี่ยไหลเข้าหาขอบเหรียญ
ค่ะ อืม
นะ เส้นแตกเส้นแซมในร่องจีวรมักจะมีปรากฏให้เห็นนะครับแทบจะทุกร่องจีวรนะครับเนี่ยยิ่งด้านล่างอย่างเงี้ยคมมากเล็กมากเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยจะมีเส้นขนแมวเล็กๆอยู่บริเวณเนี้ย
ค่ะ
สิ่งที่ผมใช้ดูเป็นประจำนะครับผมจะดูใต้คาง ใต้คางหลวงพ่อนะครับใต้คางเนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีหลุมสองหลุม
อืม
นี่คุณน้อยเห็นไหมเป็นหลุมยาวๆบากไป
ค่ะ อ๋อ เนี่ยนะคะ
อ่าแล้วก็นี่นี่นี่อีกหนึ่งหลุมเว้นช่วงมานะครับหนึ่งหลุมเป็นรอยบากเห็นไหม
อืม
อ่าเรามองมุมอย่างเงี้ย พอมองเห็นมองมุมตรงมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราตะแคงดูเนี่ยเราส่องกล้องลงไปดูอย่างเงี้ยเราตะแคงแล้วดู บริเวณนี้จะเป็นหลุมเข้าไป จะเป็นรอยถากเป็นหลุมเข้าไปเลย
อืม
อ่าลองไปหาซื้อเหรียญมาดูนะครับอันนี้อันนี้ก็พอเห็น นะ มุมไหนจะเห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวนะ อ่ะเนี่ยบริเวณใต้คางใต้คางบริเวณเนี้ยนะครับจะมีหลุมอยู่สองหลุมจะเป็นรอยยุบตัวเข้าไปแล้วคมมากนะครับแล้วก็จะมีรอยครูดอยู่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีอันตรายนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทุกเหรียญเลยนะครับสำหรับบล็อกลาแตก นะ สิ่งสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุดที่ผมใช้ดูนั่นก็คือดอกจันนั่นเอง
อืม
นะดอกจันนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ
ค่ะ
มองทะลุมิติมามองทะลุมิติมาสันสันด้านใน เห็นไหมครับสันด้านในก็จะมีไส้กลางจะมีเส้นแตกนะครับนี่จะมีเส้นแตกซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับจะมีเส้นแตกซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับ ไม่มีโอกาสเก๊ค่อนข้างสูง
อืม
นะถ้าเรียบๆเลยนะครับโอกาสเก๊ค่อนข้างสูงนะแล้วดอกจันพวกนี้ต้องยกสูงต้องนูนนะครับแต่ละดอกแต่ละกลีบเนี่ยจะมีลายเส้น จะมีลายเส้นอยู่สันนะครับไม่ว่าขอบล่างขอบบนนะอันนี้เราเรามองเห็นขอบบนใช่ไหม เหมือนเขาแรงเงาอ่ะ ถ้าใช้ดินสอมาวาดเนี่ยเหมือนช่างเขาแรงเงาอย่างเงี้ยแรงเงามิติให้มันยกสูงขึ้นมานะครับการแกะบล็อกก็เช่นเดียวกัน นะครับไม่มีอันตรายนะครับของเก๊มันถอดไม่ค่อยติดเส้นพวกนี้มันอยู่ข้างใน
อืมอยู่ข้างใน
นะมันอยู่ตรงสันนะครับมันอยู่ตรงสันนะครับปลายปลายก็จะมีติ่งแหลมยื่นออกมาสองฝั่งนะครับเนี่ยบริเวณด้านบนก็จะมีด้านล่างก็จะมีนะครับบริเวณนี้จะมีติ่งแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง
ค่ะ
อ่าด้านหลังนะครับพื้นผิวต้องตึงนะครับพื้นผิวต้องตึงแต่บางเหรียญก็จะมีผดคมๆนะครับบล็อกจีวรจุด หลังผดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บริเวณเนี้ยก็จะมีละอองผดเล็กๆแต่ว่าคมนะครับผิวตึงเห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนสาดเข้าหาขอบเหรียญ พวกนี้สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ของแท้นะครับ ผิวเนี่ยจะไม่เป็นรมดำ เป็นรมดำสนิทนั่นหมายถึงเก๊ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรืออาจจะรมดำมาใหม่ ของเดิมนะครับจะเป็นรมสีน้ำตาลอ่อนๆนะจะเป็นรมสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ
อืม
ผ่านการเวลาผ่านออกไซด์ไปอาจจะมีกระดำกระด่างบ้าง อาจจะมีเหลือบๆลุ้งๆม่วงๆอย่างนี้บ้างนะครับ
ค่ะ
นะเสร็จแล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับเนี่ย หูเหรียญจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เจาะรูเจาะรูหูเหรียญไม่ใหญ่มากนักนะครับ บางเหรียญก็หูก็จะเละๆหน่อยเน่าๆหน่อย
อืม อ๋อ
แต่หูจะไม่เรียบนะครับเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมผิวก็จะขรุขระขรุขระสันขอบนะครับ สันขอบบริเวณนี้ จะปรากฏลายเส้นบริเวณสันขอบนอกนะครับ เห็นไหม
ค่ะ
บริเวณสันขอบนอกเนี่ยเขาจะมีลายเส้นนะครับ มีลายเส้นเนี่ยคมๆปึ๊บ ปรากฏอยู่ทั่วนะครับ รอบเลย นะครับเหรียญอาจารย์นำรุ่นนี้อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้สังเกตนะครับ ถ้าเป็นลาแตกเนี่ยบริเวณพื้นด้านหลังนะครับ เพื่อนๆลงกล้องอ่าลงกล้องส่องพระแล้วสังเกตดูดีๆ ถ้าเสี้ยนหลังบริเวณพื้นนะครับ ไม่มีแบบนี้เก๊เลย
อืม
เห็นไหมครับ จะมีเสี้ยน วิ่งตั้งเป็นแนวตั้งนะ ซึ่งมันเป็นอนูที่เล็กมากนะครับ วิ่งสาดเป็นแผ่ตั้งแต่ล่างจรดบนเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ขีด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 อยู่ทั่วเหรียญ ถ้าไม่มีอันตรายโอกาสเก๊สูง
อืม
นะครับ โอกาสเก๊ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วลวดเส้นเสี้ยนพวกนี้ จะมีเฉพาะพระแท้เท่านั้น นะครับ
อืม
อันนี้ยังยังไม่นับตำหนิในแม่พิมพ์นะ เสี้ยนที่เขาหนาๆเนี่ย นะ เส้นแตกเส้นอะไรอย่างเงี้ย เสี้ยนที่หนาๆนะที่พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย แต่เสี้ยนแนวตั้งเนี่ยเห็นไหม ทำยาก
อืม
นะครับ ปรากฏอยู่ทั่วไปนะขอบจำไว้นะครับ ขอบมีลาย ขอบนอกมีลายอ่า เนี่ยลายคมๆแบบนี้เลย เก๊มันจะไม่คมแบบนี้นะครับ เก๊มันจะกลืนไปเลย มันจะลื่นๆไป นะบริเวณเนี้ย เหมือนภูเขาหลายร้อยลูกอะมาซ้อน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 กัน แล้วเหลี่ยมเวลาเราเราลงเนี่ยเราลงกล้องแนวตะแคงนะครับ จะมีรอยครูด จะมีรอยครูดนะครับ อันนี้เก๊ไม่สามารถทำได้
ค่ะ
นะ อย่างอย่างเส้นพวกนี้สามารถทำได้นะแต่ว่าไม่คมแบบนี้
อืม
แต่รอยครูดที่อยู่ด้านข้างเนี่ยบริเวณภูเขาพวกอะไรอย่างเงี้ย รอยครูดนะครับ บริเวณสันยาก
ค่ะ
มันไม่มีร่องรอย แล้วภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่แหลม เขาจะมนไปหมดเลย นะครับ เขาจะมนมนนะครับ จะไม่มีเหลี่ยมแบบนี้ จะไม่มีความคมแบบนี้นะครับ
อืม
เนี่ยดูแต่ละจุดยากต่อการปลอมแปลงนะครับ อย่างเส้นอย่างเงี้ย เส้นแตกที่วิ่งอย่างนี้ เส้นแตกอย่างนี้ สามารถถอดติดนะครับแต่ไม่คม อ่าแต่เสี้ยนที่พื้นเนี่ยเห็นไหม เสี้ยนที่วิ่งเป็นแนวตั้งยากนะครับมีทั่วเหรียญตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลย อันนี้คือทริควิธีดูเหรียญอาจารย์นำนะครับส่วนตัวตัดไม่มีอะไรมากตัดขาดเลย
ค่ะ
สันขอบไม่เรียบเห็นไหมครับ รอยล้น รอยปั๊บรอยล้นนะครับ มาดูตัวตัดตัดแล้วขาดเลยเป็นแบบนี้นะครับ ฟืบ ตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ลงมีดไปแล้วขาดชั่วเลย นะครับนี่แบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ
อืม
ตัวตัดจะไม่เป็นรอยครูดเป็นซี่เป็นซี่นะ
ค่ะ
อ่า ตัดแล้วขาดเลย ไม่เข้าใจโทรถามได้นะครับจำความคมชัดไว้ให้แม่นๆนะครับ
อืม ค่ะ อา นะคะ ดูย้อนหลังได้ด้วย
ในลูกตาในอะไรอย่างเงี้ยพยายามดูนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเขาซ่อนอยู่นะครับ
ค่ะ อื ม นะคะ อะ นะคะ ก็สิ่งดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีในรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเป็นประจำแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ ใช
ดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้
่
เดี๋ยวช่วงหน้า
ดูย้อนหลังได้นะ
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้า
อืม
นะคะ เดี๋ยวจะเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หก เจ็ดหกหนึ่งนะคะ บอกก่อนเลยว่านี่หรือว่าพยายามเหลือเวลาให้เยอะเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คนโทรเข้ามาแล้วก็เวลาไม่พอ
ไม่ทัน อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆโทรมานะคะ ถ้าตั้งใจว่าจะโทรมาแล้ว รีบกดโทรกดเบอร์โทรเลย ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ